สวัสดีครับ วันนี้เราจะพักเรื่องหุ้น tech ร้อนแรงกันก่อนนะครับ แล้วหันมาสร้างป้อมปราการแข็งๆ ให้พอร์ตของเรากันดีกว่า เพื่อเตรียมตัวรับปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง ด้วยหุ้นพื้นฐานดี สาม ตัว ที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยชั้นเยี่ยมเลยแหละครับ ช่วงนี้ตลาดผันผวนสุดๆ เลยใช่ไหมครับ พอร์ตใครแดงๆ อยู่บ้าง ไม่ว่าจะข่าวสงครามการค้าเอ่ย ความกังวลเรื่องฟองสบู่ เอ ไอ เอ่ย มันทำให้นักลงทุนอย่างเราๆ เนี่ยเริ่มมองหาที่พักเงินที่มันปลอดภัยจริงๆ ซึ่งการหาหุ้นที่มั่นคงเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เลยครับตอนนี้ เอาล่ะครับ แนวคิดหลักของเราในวันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนสนามรบกัน คือแทนที่เราจะไปวิ่งไล่ตามหุ้น tech ที่เสี่ยงสูงๆ เนี่ย เราจะลองเปลี่ยนมุมมองมาโฟกัสที่ความมั่นคง แล้วก็กระแสเงินสดที่เข้ามาเรื่อยๆ ดีกว่า ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการลงทุนระยะยาวเลย เรามาดูภาพรวมตลาดตอนนี้กันนิดนึง ตอนนี้เฟดเขาลดดอกเบี้ยลงแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะดีกับพวกหุ้นกู้แล้วก็หุ้นปันผลนะ เพราะผลตอบแทนมันดูน่าสนใจขึ้นมาเลย แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องกำแพงภาษีที่ยังค้างคาอยู่ ซึ่งอาจจะไปกระทบพวกสินค้านำเข้าเต็มๆ สถานการณ์แบบนี้แหละครับที่ทำให้หุ้นกลุ่ม defensive หรือหุ้นเชิงรับเนี่ยอยู่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาเลย น่าสนใจมากๆ พอเราเห็นภาพรวมตลาดแบบนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องปรับกลยุทธ์กันแล้วล่ะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนความท้าทายตรงนี้ให้กลายเป็นโอกาสได้ยังไง ใช่แล้วครับ ด้วยการตามหาหุ้นหลุมหลบภัยแข็งๆให้พอร์ตของเรานี่แหละครับ ตอนนี้มันเหมือนมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆ ในตลาดเลยนะครับ คือพวกหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่เคยเป็นดาวเด่นเนี่ยอาจจะเริ่มหมดแรง เริ่มเจอกำแพงซะแล้ว แต่ในทางกลับกันครับ หุ้นคุณค่าหรือ value stock เนี่ยกำลังจะกลายมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวของเรื่องเลยทีเดียว นี่แหละครับโอกาสทองของคนที่มองหาของดีราคาถูก เอาละครับมาถึงหัวใจของวันนี้กันแล้ว เราคัดมาให้เน้นๆเลย สาม ตัวที่เข้าเกณฑ์หลุมหลบภัยของเราเป๊ะๆ ซึ่งแต่ละตัวนะครับบอกเลยว่ามีจุดเด่นที่ valuation หรือมูลค่าของมันเนี่ยโคตรจะน่าสนใจในสถานการณ์แบบนี้เลย เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันทีละตัวเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย General Mills หรือตัวย่อ จี ไอ เอส นั่นเองครับ ผู้ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกชื่อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยรับรองว่าร้องอ๋อแน่นอน นี่คือยักษ์ใหญ่ในกลุ่มสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ แล้วทำไมต้องเป็น จี ไอ เอส คือเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะ อย่าง Cheerios ไอศครีม Häagen-Dazs หรือแม้แต่อาหารสัตว์อย่าง Blue Buffalo เหตุผลหลักมันง่ายแต่ทรงพลังมากครับ คือไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน คนเราก็ต้องกิน สัตว์เลี้ยงก็ต้องกินถูกไหมครับ นี่แหละครับที่ทำให้มันเป็นแหล่งเงินสดที่เข้ามาสม่ำเสมอทุกไตรมาสเลย และที่เด็ดไปกว่านั้น ดูตัวเลขนี่สิครับ ปันผลสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ในยุคนี้หาตัวเลขแบบนี้ยากมากๆนะครับ ผลตอบแทนระดับนี้เนี่ยมันทำให้ จี ไอ เอส ดูคล้ายๆกับพันธบัตรรัฐบาลเลยนะ คือความเสี่ยงต่ำแต่มาในรูปของหุ้น เหมาะสุดๆสำหรับใครที่อยากสร้างกระแสเงินสดเข้าพอร์ตเรื่อยๆทุกไตรมาส ไปต่อกันที่ตัวที่ สอง ครับ United Parcel Service หรือ ยู พี เอส บริษัทรถส่งของสีน้ำตาลที่เราเห็นกันจนชินตานี่แหละครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ แต่จะบอกว่าตอนนี้ ยู พี เอส คือของดีราคาถูกในโลกโลจิสติกเลยครับ ทำไมถึงน่าสนใจ คือ ยู พี เอส เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ด้านโลจิสติกเลยนะครับ คู่แข่งตัวเป้งๆของ FedEx เลย และสูตรลับของเขาคืออะไร คือการควบคุมต้นทุนกับประสิทธิภาพที่เหนือกว่ามาก และที่สำคัญเลยนะ ตอนนี้ราคาหุ้นมันเทรดกันที่ พี อี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันเหมือนกับการได้ซื้อธุรกิจกึ่งผูกขาดในราคาลดกระหน่ำ summer sale ชัดๆเลยครับ ดูจากกราฟนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ อัตรากำไรสุทธิหรือ net margin เนี่ยของ UPS อยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนของ FedEx อยู่ที่แค่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับว่ามันต่างกันเยอะเลย ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยครับว่า UPS บริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพกว่าคู่แข่งจริง ๆ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้าย Bristol Myers Squibb หรือ บี เอ็ม วาย ครับผม ตัวนี้เป็นยักษ์ใหญ่ด้านยา ที่ต้องบอกว่าเป็นหุ้น Deep Value หรือหุ้นคุณค่าเชิงลึกของแท้เลย ในกลุ่มธุรกิจที่เป็นหลุมหลบภัยสุดคลาสสิกอย่าง Healthcare นี่แหละครับ แล้วทำไมต้อง บี เอ็ม วาย แน่นอนครับเขาเป็นบริษัทยาข้ามชาติรายใหญ่ เหตุผลหลักๆเลยก็คือคนเราเลื่อนป่วยไม่ได้ถูกไหมครับ กลุ่ม Healthcare เลยเป็นหลุมหลบภัยแบบคลาสสิกตลอดกาล แถมตอนนี้นักวิเคราะห์เริ่มปรับราคาเป้าหมายขึ้นด้วยนะ เพราะเขามี line up ยาใหม่ๆที่แข็งแกร่งมากๆ รอเปิดตัวอยู่ครับ และนี่คือไฮไลท์เลยครับ พี อี ของ บี เอ็ม วาย อยู่ที่ แปด เท่าเท่านั้น ย้ำอีกทีนะครับ แค่ แปด เท่า ซึ่งถือว่าต่ำมากๆมากๆ เมื่อเทียบกับตลาดโดยรวม นี่แหละครับตัวอย่างของคำว่า deep value ที่ชัดเจนที่สุด ยังไม่หมดครับ นอกจากราคาจะถูกแล้ว บี เอ็ม วาย ยังให้ปันผลสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย โอ้โห เป็นการผสมผสานที่แบบลงตัวสุดๆ ทั้งหุ้นคุณค่าราคาถูก แถมยังได้กระแสเงินสดสม่ำเสมออีก เป็นตัวเลือกที่ทรงพลังมากๆครับ เอาละหลังจากที่เราเจาะลึกหุ้นไปทีละตัวแล้ว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนโหมดจากการวิเคราะห์ไปสู่การลงมือทำกันบ้าง มาดูกันครับว่ากลยุทธ์การลงทุนในหุ้นพวกนี้ควรจะเป็นยังไง ให้มันปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่สุด วิธีการลงทุนอย่างปลอดภัยนะครับจำง่ายๆ สาม ข้อเลย ข้อแรกใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งทุ่มหมดหน้าตักในครั้งเดียว เพราะช่วงใกล้ๆสิ้นปีเนี่ย volume ซื้อขายมันจะบางๆหน่อย ข้อ สอง ตั้งเป้าที่เงินปันผลเลยครับ เพราะทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีคิวจ่ายปันผลช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก พอดี และข้อ สามสำคัญที่สุด บริหารเงินให้ดี แบ่งเงินเป็น สาม ส่วน แล้วค่อยๆ ทยอยซื้อตอนราคามันย่อลงมา อย่าไปไล่ราคานะครับ ก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ หัวใจของการลงทุนสไตล์นี้เนี่ยมันไม่ใช่การไล่ล่าหากำไรสูงสุดในเวลาสั้นๆนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อความสบายใจของเราเอง คือการสร้างความมั่งคั่งที่ทำให้เรานอนหลับฝันดีได้ในระยะยาว สรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ความแน่นอน เน้นกระแสเงินสดชัวร์ๆมองไปที่ จี ไอ เอส เลยครับ แต่ถ้าอยากได้ของดีที่กำลังลดราคาพิเศษอยู่ ก็ต้องเป็น UPS และสุดท้าย ถ้าเป็นสาย Deep Value ชอบของถูกจะจัดแถมปันผลสูงๆ บี เอ็ม วาย คือคำตอบที่ใช่เลยครับ สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดไว้นะครับว่า การลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การหาหุ้นที่โตเร็วที่สุดเสมอไป แต่คือการหาหุ้นที่ทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายใจ ซึ่งหุ้นกลุ่มที่เราคุยกันวันนี้ คือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ครับ สุดท้ายจริง ๆ แล้วครับ ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าในบรรดาหุ้นกันกระสุนทั้ง สาม ตัวนี้ตัวไหนที่น่าจะเหมาะกับหลุมหลบภัยในพอร์ตของเรามากที่สุด และพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ